งานเฮาได้ส่ำนี้ครับผมพี่น้อง มื้อนี้ 2 4 6 8 9 10 อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าครับผม พ่อแม่พี่น้อง FC ของอ้ายไหมลพบุรีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยครับผม เช้านี้อากาศแจ่มใสมากครับผม สดชื่นมากครับผม นี่ ดูพระอาทิตย์ครับผมนี่ โอ้โห สุดยอดครับผมเนาะ เราจะไปเก็บบ่วงฝั่งนู้นหน่อยครับ ผมใส่บ่วงไปประมาณ 10 หลัง แล้วก็มีกับสี่ห้าหลังครับผม แล้วไปดูกันนู่นครับ ดูบรรยากาศครับ ทิวน้ำค้างลง นี่ครับ เต็นท์เราอยู่นู่นนะครับ เรากางเต็นท์นอน เห็นไหมครับ สุดยอดเลย นี่ นี่เต็นท์เราครับ นี่ แจ๋ว แล้วก็น้ำค้าง โอ้โห สุดยอดมากครับผม ไปครับ ทิวน้ำค้างครับผม น้ำค้างยังไม่จางนะครับ เพราะเช้าๆ อยู่ ตอนนี้ 6 โมงนิดๆ ครับผม ไป เดี๋ยวเราลุ้นกันนะครับผม นู่น นู่นจะเป็นไง ลุ้นครับ หนาวมากเลยครับ โอ้ ไป ลุ้นครับ นี่เลยครับผม บ่วงห่มร่มนี่พี่ นี่ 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 เห็นบ่นี่ นี่ ผมเสียบไว้นี่ นี่ บ่วงร่ม ตึง พุ้นเด้ นอนตึงงองอยู่ แม่นบ่ เอ้า เฮ้ย มันไปได้ หนูใหญ่หนูน้อยเบิ่งดู เฮ้ย คือดิ้นแฮงแท้ลูกพี่
ทองขาว
เอ้ย ทองคำขาวมาแล้วครับผม หนึ่งตัว พันสายกันครับผม นี่ ไปครับผม หลังแรกเขาได้มาแล้ว ทองคำขาว เบิ่งกับหลังอยู่นี่ หลังแรกเขา เบิ่งครับ เบิ่งกับหลังแรกมันตายคือเลยแล้วบ่
กับตาย
กับตาย
ลั่นอยู่
เห็นบ่ล่ะ เออ โอ้โห ลูกพี่
เดินตามทางมาดิ
เออ แล้วทางลงมาพุ่น ลงพุ่น ปวด
ข้างหลังนี่ดิ
หลังนี้บ่ซนวะ
ซนผ่านมา
มันมาพี้ มาเข้าพี้เลยพุ่น ทางลง <laughs> เอ้ย บักใหญ่ครับผมพี่น้องพุ่น งานบ่วงเฮา กอดเสาเถียงครับ ร้อยบ่ โดดแหลกับอ้ายไหม โอ้ย บ่วงอ้ายไหมวะ บ่วงหมานลพบุรี นี่ จะทำโดยทีมงานอ้ายไหมลพบุรีนะครับผม นี่ แสดงบ่มีหนูละเนาะ หนูใหญ่อาจจะบ่อยู่แล้ว เพราะย้ายหนีแล้ว ขุยหนูใหญ่สองขุยครับ บ่อยู่
พันคักพันแน่
โอ้ย อันพุ่นก็บ่แม่นเอาบ่ลูกพี่
นี่
นี่เด้ ผมใส่ไว้นี่เด้ นี่ โอ้ ตั๋วกันด้วยฮากหญ้าเว้ย ฮากหญ้าดำๆ เพราะมันหนูพี่น้องเห็นบ่ ว่ามันหลังหนูเฮ็ดตู้ๆ เอ้ย บัดนี้เก็บกับเลยบัดนี้ มื้อหนึ่งไปสตาร์ทบ่วงหน่อยๆครับผม บัดนี้สิแยกกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมความรวดเร็วครับผม เพราะว่ามันไกลครับผม คุมพื้นที่ทั้งเบิดครับผม <laughs> เดี๋ยวผมพรานช้างได้จักตัวครับเช้านี้ ทำไมก็สิไปทั้งพี้เลยครับผม เดี๋ยวเบิ่งหลังพุ้นเลยครับผม ไป หลังแรกครับ โอเค พรานช้างนำไปแล้วหนึ่งตัวครับผมพี่น้อง กด ว้า เบิ่งหน้าแล้วถือว่าสองหลังเบิ่งดูนี่ พี่น้อง พรานช้างนำไปสามแล้ว เฮาก็ผ่านไปสามหลัง ยังถือตัวอยู่ครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งหลังที่สี่เฮาครับผม โอ้โห อยู่ไส อยู่นี่ครับผม เฮ้อ ไอ้หมอบกระแตบ่มึงบัดนี้ เฮ้ เฮ้อ เฮ้อ หลังที่สี่ครับ เอ้า ตีตื้นมาแล้วครับผม ตีเสมอมาแล้ว นี่ครับ เออ ใส่งามอยู่ครับ เข้าฮอดขี้ตะแลปัดเลย บ่เคยได้กินน่ะ เว้ย หยังคือหอมแท้ กัดเบิ่งกระดาษสั่นมันวะ เล่นเข้าไปครับผม พลังสีฟ้า โป๊ะเข้าไป เรียบร้อย เอามาแล้วครับ คนละหนึ่งนะครับผม บัดนี้ ไปต่อครับพี่น้อง มันสิเป็นจั่งใดทางหน้าพุ้นนะฮะ พรานช้างบ่ยอมแพ้ครับผม ตัวที่สองมาติดๆครับผม แม่ พรานช้างแน่นอนเว้ย เออ เอา บ่ว่ากันครับผม เดี๋ยวเราไปหาตีตื้นต่อครับผม โอ้ย พอตีเสมอแล้วเขาตีนำ ตีนำอีกแล้ว ไปครับผม ตอนนี้ผมใส่ไปข้างนอกครับผม มัน โอ้ เรียบร้อยครับผมพี่น้องนี่ เอา เรียบร้อย ตัวที่สองมาแล้ว แต่ว่าพรานช้างไปตัวที่สี่ครับผมนี่ ใส่งามครับผม เขาขี้ตะแลครับ น้ำแดงบ่ครับผม มันหอมแฮงครับผม ทนบ่ไหว ต้องเข้าให้เต็มที่ครับผม <laughs> เออ ตัวนี้เป็นไหน ตัวนี้บ่เอาครับผม เห็นว่ามันกัดหญ้า ฮากหญ้าครับเนี่ย เรียบร้อยครับผม ตัวงาม ไปครับ จัดไปหลังนี้บ่เอา โอ้โห ครับ เพิ่นมาตัดไม้ครับผม โอ้ หนูฝั่งนี้น่าเอาครับผม เบิ่งหลังนี้เอาบ่ครับผมพี่น้อง หลังนี้ โอ้ หงายเก๋งครับผม นี่ นี่ บอกแล้วว่าหงายเก๋ง นี่ครับผม โอ้ มันเข้าคักอีหลีนะครับผม แปลว่าหนูบ่เคยกินนะครับผม นี่เป็นกลิ่นของพลังสีฟ้าครับ เดี๋ยวจะขึ้นมาให้เบิ่งพี่น้อง ก็หน้ามันสูงครับ เดี๋ยวจะเอาขึ้นมาให้เบิ่งกันเลย ฮึบ นี่ครับ <laughs> เข้าเคิ่งลำวะ นี่ พวกมันเข้าฮอดขี้ตะแลครับ เข้ากลางโตครับผม เห็นบ่ กับเฮา นี่ครับ นี่เข้าจั่งซี้ครับผม ไป จัดไป เบิ่งหลังนี่เอาบ่ครับนี่ อยู่มุมนี่เลย มุมนี้เลย บ่เอาครับผม โอ้ น่าเอา บ่เอาครับผม ไป ลุ้นต่อ พี่น้อง เพชรพันสร้างว่า คุ้มเข่าตัวนี้
เข้าบ่ ว้าย เรียบร้อยครับ
ฮะ เรียบร้อย โอ้โห นี่ครับผมพี่น้อง นี่บ่ที่ว่าแล่นออกไปนะ
บ่แม่น
คนละฮู โอ้โห พี่น้องครับผมนี่ เรียบร้อยติ
เรียบร้อยติ
นี่ครับผม โอ้โห รักษาได้อาบน้ำอาบตา อาบน้ำอาบทา
ว่าบ่มากูจักเที่ยไหนกูหนาวแล้ว
เอาครับผม
นี่ข้างหน้านี่ที่มันแล่นออก
นี่บ่ ข้างหน้านี่บ่ที่ว่ามันแล่นออกไป มันแล่นกลับมาบ่ล่ะลูกพี่ บ่กลับครับผม
บ่กลับเลย ไปทางไหน
นี่ครับ
ขุดใหม่ตัวน่ะ
แม่นบ่
ขุดใหม่
บ่ แห้ง
แห้งบ่
แห้ง
แห้งแสดงว่าบ่กลับ
มันไม่โดนตัวนั้นบ่
บ่น่าโดดออกก่อนเลยเจ้า
ฮอยมันแล่นเลย นี่ฮอยหนูเหลี่ยมหัว คือสิบ่แม่นฮอยคน ฮอยคนต้องเป็นจั่งซี้ บ่แม่นฮอยคน ไปเนาะ ไปลุ้นกันต่อครับ มีไผแน่ หลังนี้เอาบ่ โอ้ หลังนี้ก็ซื่อๆ ครับ โอ้ ไปใส่ตัวของตัวมัน บ่ล้ำไปนี่เลยเว้ย
ข้างหน้าเลยติ
นะ แม่นข้างหน้า <laughs> ไปครับผมเนาะ ลุ้นนำกันครับผม โอ้ นี่ก็คุยกันด้วยนะลูกพี่
อยู่บ่ อยู่ข้างหน้า
เฮ้ย ข้างหน้านะบ่
บ่เอา
บ่ โอ้ย ลูกพี่หงายท้องครับผมนี่ เออเฮ้อ นี่ครับ เจอน้ำแดงเข้าไป
อยู่บ่
เรียบร้อยครับนี่ เด้ ข้าวโพดน้ำแดงเฮา หล่อแหล่บ่ จัดไป ขุยไงล่ะก็ได้ โอ้ ขุยหลาย ฮะ ติดหน่อยเดียว
จุ่มดัง
จุ่มดังเพิ่นสิกัดติเนาะ เออ เพิ่นฉลาดแล้ว รู้ด้วยของกับมวยไหม มันอันตราย มึงอย่ามากัด นี่ต้องหาเด้อ เอาแค่ซบดังตายแล้ว มึงยังตุยแล้ว มึงหล่อแหล่เด้อ อันนี้เอาบ่ลูกพี่ นี่เอาบ่
บ่
อันนี้บ่เอา บ่เอาครับผม ไป ฟังผมเด้อสัน นี่เด้ ใส่ขัวตัวนี้ หึ พี่ ล่างๆ พี่ ล่างๆ ของฮู้บ่นี่ เอา เรียบร้อยครับผม เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้ว เออ เฮ้อ เจอพลังน้ำ อันนี้สีฟ้าครับนี่ ขี้ไต้นิ่ม นี่ขี้ไต้นิ่ม สูตรของพันสารฮอนะครับเนี่ย <laughs> เอาจัดไปครับผม โอ้ย ขุดใหม่บ่ ขุดใหม่หรือเปล่า ขุดใหม่พี่นี่
ใหม่บ่
เออ นี่ขุดขึ้นมาใหม่อีกแล้วครับผมพี่น้องครับ นี่เห็นบ่ครับ แม่มันท้าทายจริงเลย เดี๋ยว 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 เอาบ่หลังนี่ บ่เอา บ่ เอากลับใส่งามที่ละลูก เอาไปเบิ่งหม่องนี้ครับผม ปิดท้ายรายการใส่ขัวนี่ พันสร้างวะ คือเป็นสีแหลกๆ ลูกพี่
โอ้ย อันนี้เรียบร้อยไหม
ฮะ เฮ้ย
สายเรียบร้อย
สายเรียบร้อยเหรอ โอ้ ตัวงามครับผมพี่น้องนี่ ใส่ด้วยน้ำแดงอีกแล้ว เอาน้ำแดงขาวเขียวก็ใส่ได้ครับ อันนี้ผมก็ว่ามันบ่แม่นอยู่ติลูกพี่ เอ้ย แหลกลูกพี่ เนี่ย ตัวมันอยู่ไสพี่ครับ มาเอาไม้มาเคลียร์แม่ อย่าว่าเปิดเด้ มันงูเห่าหลายครับแถวนี้ อยู่ไสล่ะพี่ ฮะ มันพันไปไส อย่าบอกนะว่าบ่อยู่ กลับ
กลับที่นี่
โอ้ย บ่อยู่ลูกพี่
บ่อยู่คืออันนั้นเลย
โอ้โห เสียดายครับพี่น้องเบิ่ง ฟ้าวเสียดายครับ มันพันขนาดนี้ เบิ่งดูมันเป็นหยังครับ โอ้ ติดขาหน้านี่เอง
ขา นี่ ขา
นี่ครับพี่น้อง มันสละขามันเลย สละขาหนึ่งข้างนี่ ติดขาหน้าครับ กระดูกแตกครับพี่น้องครับนี่ นี่ครับ
น้ำแดงคือกัน
น้ำแดงคือกันครับผมพี่น้อง เห็นบ่ คันขาขาดแบบนี้อันตรายครับหนู อันตรายกับเฮานะ มันสิขาดครับ เพราะว่า เนื้อมันปิ้นไปปิ้นมาขนาดนี้ครับ ขาดเลยครับผมพี่น้อง เอาไป ติดทั้งสองครับ ปิดท้ายรายการ แต่ว่าไม่ได้ตัวหนึ่ง ไป จัดไปครับผม นี่ก็สี่ห้าตัวครับยัง
เห็นปะ หนูใหญ่ดีเนี่ยตัวนี้
หนูใหญ่ หนูใหญ่ ไป โอ้โห สุดยอดครับผม เฮ้ย ไปครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งอีก ได้ปลาอีกทิวหนึ่งครับผม อันนั้นก็ประมาณจัก 20 กว่าหลังได้ครับผม ไป ลุยนำกันครับ ผมมาเลย เข้ามาเบิ่งไอ้หมายที่สองครับ เพราะรถเฮาอยู่พุ้นครับนี่ หมายที่สองเฮาอยู่พี้ครับผม ใส่น้ำทิวปลาอย่างนี้ผมก็บ่รู้จักนี่ครับ คันเป็นบ้านผมก็สิเอิ้นกกขนากครับนะ กอขนากครับ นี่ หลังแรกเฮาเลยครับ อยู่นี่ หมายอยู่นี่ หมายนี้เป็นหมายที่ผมมั่นใจสุดเลย โอ้โห มั่นใจครับ เรียบร้อยครับ น้ำแดงนี่ครับ มันห้อยมุนๆ นะ โอ้ มีตัวครับผม เรียบร้อยลูกพี่ น้ำแดงจัดมาหนึ่งตัว จัดไปครับผม หลังที่สอง เอาบ่ครับ หลังที่สองนี่ซื่อๆ ครับ งมมากเลย อยู่ที่นี่คือบ่ลงมาเนาะ ของพรานช้างครับบัดนี้ ขอไอ้ไหม เอามาละสองตัว สามหลังสองตัวนี่ก็บ่ธรรมดาเด้ <laughs> เห็นไหม เฮ้ย เอาวะ แม่นอยู่ฝั่งพี้บ่
เรียบร้อย
ฮะ เรียบร้อย นานว่าตัว ครัวมันอยู่นี่นี่
ให้แน่
เห็นไหม แม่นบ่ โอ้ รุ่นเดียวกันครับผมนี่
เดียวกัน
คอกเดียวกันเลยครับผม
เป็นหยัง
ไหมครับ หม่องนี้ วันหนึ่งพรานช้างเอาไปเถอะลัง ตัวหนึ่ง โอ้ ซื่อๆ ครับผม เอ๊ะ บ่เอาครับผม บ่เอา บ่เอา เราจะมาสู่ผลงานครับผม เช้านี้นะครับ ผลงานคืนที่สี่ แม่นบ่นี่ คืนที่สี่ครับผม <laughs> สิเป็นจั่งใดครับ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนานะครับนี่ โอ้โห สุดหู สุดลูกหูลูกตาครับ อลังการเลยหมาย นี่ครับ เต็นท์เฮาก็นอนนี่สองคืน สองคนนะครับ วันสองคืนนี่ครับ เต็นท์หนุ่มโสดนี่ครับ ผลงานเฮาได้ส่ำนี้ครับผม พี่น้อง มื้อนี้ 2 4 6 8 9 10 12 14 16 7 18 โตครับผม สำหรับหนูพุกหนูแผงนะครับนะ แล้วก็งานบ่วงสามโตครับ สามโตสี่โตน้อยๆครับนี่ เอา มื้อนี้ผลงานพลังสีฟ้าก็ได้อยู่ครับเนาะ 18 โตครับผม งามๆครับมื้อนี้ เดี๋ยวต้อนรับเอฟซีครับ มื้อนี้เอฟซีว่ากำลังเดินทางมาจากเมืองชลนะครับผม มาแท้บ่บู๊ล่ะพี่น้อย บ่แท้ว่าจะกลับบ้านมื้อนี้ครับผม แต่ก็รอเพิ่นก่อนเพิ่นมาเนาะครับเนาะ พาดักหนูแนวซั่นว่า เอา วันสร้างก่อน เอา รอน้องก่อน จัดไปครับผมพี่น้องนี่ นี่รถเฮากับทะเบียน 450 บ่ถืกแล้วครับพี่น้อง <laughs> บ่ได้ซื้อ <laughs> เอา เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับนะ สำหรับมื้อนี้ก็ส่ำนี้นะครับเนาะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ว่าพาไปหมายใดครับมื้อนี้เนาะ สิแก้มือได้บ่ เอา ไปครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ
ครับ